โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ เอ็ม หลาบ x2 กันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ ผมก็จะมารีวิวรหัสน้องอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากไม่ได้ทำการรีวิวรหัสมา อันยาวนานนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปดูรีวิวรหัสน้องครับก็ฝากติดตามกันไลค์กันแชร์กัน subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับช่องเอ็ม หลาบ x2 กันด้วยนะครับผม แล้วก่อนที่จะไปนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูสิทธิ์ขั้นสูงก่อนดีกว่าผม เราไปเติมสิทธิ์ขั้นสูงก่อนดีกว่าครับผม โอเคนะผมก็ชุดสีซีซั่นนี้ก็สวยนะครับทุกคน เนี่ยเป็นของผู้ชายนะครับอันนี้เป็นเซตผู้ชายนะครับ อันนี้ผมชอบก็คือส่วนหัวเลยนะครับอันนี้ เนี่ยนะผมก็เดี๋ยวตอนนี้ผมมี600เพชรนะครับเดี๋ยวผมทำการเลื่อนขั้นเลยนะผม จะเลื่อนขั้นที่450นะครับทุกคน ครับเลื่อนขั้นแล้วผม นะผมได้ทำการเลื่อนขั้นแล้วนะครับ นะไปแล้วทำการกดรับของก่อนดีกว่า นะกดรับของนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมก็กดรับของหมดแล้วนะครับทุกคน นะครับแล้วกดรับกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับกดรับไปแล้วผม ก็ที่มันมานานแล้วนะผมเพิ่งมาทำการเล่นกันนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเลื่อนขั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูฟิกขั้นสูงกันดีกว่าครับนี่ ผมเลื่อนมาประมาณ5วีฟันแล้วครับจริงๆมันมากกว่านี้นะผมไม่ได้เติมมาหลายวีฟันเลย ตอนแรกเป็นเหลืองแถบนะครับตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรหัสน้องกันเลยดีกว่าครับไปตอนนี้ผมก็เข้าสู่รหัสน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ชื่อเกมว่าไก่ดันแดงจานะครับทุกคน ไก่ดันแดงจ๋านะ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ก่อนเดี๋ยวผม ก็อยู่เวล61นะครับอยู่แดงๆนะผม ไลท์2,000นะครับ อันดับโหมด 4v4 ครับ1ดาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพรวมกันดีครับผม ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไป 4-4 นะครับ เนี่ยนะผมแล้วก็สถิติการเล่นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปการบันทึกไม่มีนะครับผม เราไปดูอย่างต่อไปครับเป็นที่ตัวละครกันต่อเลยดีกว่าครับผม นี่นะเป็นตัวละครนะครับที่เขาใช้หลักๆก็คือแม็กซิมนะครับโคโน่แล้วก็ตัวเคแล้วก็ ไอเสื้อเหลืองนี่ผมจำชื่อไม่ได้อ่านไม่ออกนะครับช่างมัน ก็เดี๋ยวเราไปดูที่การแต่งตัวต่อดีกว่าครับทุกคน ก็การแต่งตัวนะผมชอบเซนนี้มากที่สุดแล้วรอบที่แล้วผมหมดไปประมาณ 1,500 นะผมไม่ได้นะครับผมไม่ได้สักชิ้นเลยนะครับ ผู้ที่ดวงซวยที่สุดนะครับ นี่นะผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่หมวกก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูแบบนี้กันเลยดีกว่าครับ นะครับดูหน้ากากใบหน้ามั่งนะครับผม อันนี้เป็นหน้ากากของทรชนคนปล้นโลกนะครับ อันนี้หน้ากากหมานะทุกคน นี่ครับผม ดูเสื้อต่อไปครับผมอันนี้ก็เป็นเสื้อตอนนี้เลยครับผมนี่ เท่นะครับสำหรับเสื้อตอนนี้นะครับผม นะเสื้อก็ของเยอะนะสำหรับรหัสนี้นะของเยอะนะครับ ของจะเยอะกว่ารหัสผมนะครับ รหัสเล่นหลังผมนะครับรหัสนี้ รหัสเล่นหลังผมนะครับเวล61 61นะครับ ต่อไปดูที่กางเกงกันต่อดีกว่าครับ นี่เลยครับเป็นกางเกงนะครับ ต่อไปดูรองเท้ากันต่อดีครับนี่ก็เป็นรองเท้านะครับผม จริงๆผมไม่รู้นะว่าผมจะทำไปเพื่ออะไรครับสำหรับ การรีวิวรหัสเพื่อนหรือว่ารหัสน้องนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดผมมีรหัสมาก็เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ทุกคนดูบ้างนะว่าในรหัสน้องผมมีอะไรบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวก็มีพิมพ์เขียวกาเล็กซี่1อันนะ มีหินแปลงร่าง7อันนะครับผม เราไปดูอย่างต่อไปดีกว่าครับคู่หูนะครับผม นี่ครับสำหรับคู่หูนะครับทุกคนก็จะมีหลักๆก็ที่เขาได้ใช้ก็คือเจ้าหน้าที่ฮบนะครับมั้งนะ กระต่ายก็สวยเท่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่คอลเลคชันกันต่อดีกว่าทุกคน นะครับดูท่าทางนะครับไอ้นี่เป็นท่าที่ผมอยากได้มากที่สุดเลย นะแล้วก็ท่านี้ผมโคตรอยากได้เลย ก็เดี๋ยวไปดูบ้างครับว่ามีท่าอะไรที่ผมชอบบ้างนะ อันนี้เป็นท่านั่งรถนะครับทุกคน นะครับอันนี้ผมก็ไม่มีนะแต่ว่าผมอยากได้มากๆเลยถึงมีไปแต่ผมก็ไม่ใส่ นะครับเอาเป็นแอนิเมชันนะครับ ฟุ้งขับแล้วเข้ามา พักกายวิ่งนะครับแล้วก็ไปดูกระเป๋าสะพายนะทุกคน ไอ้นี่ใช้เป็นกระเป๋าสะพายของซีซั่นไหนไม่รู้ของซีซั่นไปนะครับเป็นกระเป๋ากระต่ายนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราดูกล่องดวงใจกันต่อเลยดีกว่าทุกคน กล่องดวงใจถือว่าน้อยอยู่นะครับก็ ต่อไปเป็นดูพาหนะกันครับ เนี่ยพาหนะนะครับทุกคน แมคลาเรนสีเขียวนะครับ ต่อไปเป็น airboard นะครับนี่ airboard ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ร่มชูชีพอันนี้เป็นของ Free Fire อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ต่อไปเป็นพื้นหลังนะครับอันนี้เขาใช้เป็น banner เอ้ย banner ฟิกขั้นสูงนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะต่อไปเป็นรูปนะครับทุกคน นะครับรูปเยอะนะครับผมแล้วก็เป็นตรานะครับผม นี่ตรานะครับ ก็เดี๋ยวพีคที่สุดก็คือไอ้นี่แหละคลังอาวุธนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูปืนกันดีกว่าว่าคลังอาวุธมีอะไรบ้างนะครับทุกคน นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู M4A1 ครับทุกคน เนี่ยเป็นปืนวันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ M4A1 นะครับก็มีทั้งหมด5กระบอกนะครับ AK นะครับผม AK47 นะครับ นะก็จะมีประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมเลื่อนอย่างเดียวเลยผมไม่พูดละ เนี่ยผมก็มาถึง MP5 นะครับผม นี่นะครับเป็นปืนในตู้ EVO นะครับ เป็นปืนในตู้ EVO นะครับบ่อนี้นะ นะครับดูของกันต่อดีกว่า เราเป็นลูก M1014 นะเป็นลูกซองยาวนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำคือบ่อนี้เลยครับเพื่อมาตราในการยิงซองนะครับผม อันดับ นี้นะผม อันนี้เป็นส่วนของปืนพกนะครับผม นะไอ้รหัสนี้ของที่มี skin ทั้งหมดนะที่มีอยู่ก็87 skin ปืนนะครับผมทุกคน นะมีทั้งหมด87 skin ปืนเท่าที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับก็รหัสนี้ได้ทำการเติมเลื่อนขั้นไว้แล้วนะผม ก็เคยขึ้นเล้งแดงมา3ครั้งนะครับผม จริงๆมันมากกว่า3นะครับแต่ช่วงนั้นมันยังไม่เข้ามานะมั้งนะครับ เนี่ยแล้วก็ใครอยากเล่นด้วยก็ add มาได้นะที่606192220รหัสน้องผมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมมีรหัสไหนเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวรหัสให้ดูอีกนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ M X2